ไม่ไม่ไม่แทงลุกนั่งคุยธรรมดาเลยมึงน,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 นั่งคุยแล้วก็เดี๋ยวพี่หม่ำก็ทำอาหารเราก็นั่งกินไม่มีอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องเปน็นแงลุกหรอกเพราะถีมือเขาไม่ได้แล้วไม่ต้องใช้ไฟเลยเลยน,นี่ยเเอาก็ราชอบกินเส้นมากพี่เดี๋ยวเรากินต่างๆพี่ซีพี่ซีกินก๋วยจั๊บนะคะขอบแอ่ขอเปียกขอเปียก ข้าวเปียกข้าวเปียกโอ้โหดูว่เอจะใส่พริกกี่เม็ดใส่ง่ายเนาะใส่ดิงานเสร็จดีจังเกี่ยวกับพริกลื้นลูกเราลูกเผ็ดมากนะเพราะว่าพริกนี่เฮ้ยเฮ้ยเหลอกหลอกใจ

ủa tương toa gì mày tao ô mày làm toa gì sao nữa nào nào